เบิ่งก่อนมันแม่นบ่หญิง หญิงแม่น
ฝนตกรินลงเรื่อยหลายวันบ่เห็นวาง หนทางเที่ยวเปียกเปื้อนหลายแท้แต่ขี้ตม กระเทยเฒ่ากะสิมื่นลมละคอยย่างโยตีน <laughs> กราบสบายดีจ้าสบายดีพี่น้องป้าปาบสุขุสุคนนะเจ้าค่ะทั้งไกลและไกลว่าจูดในโลกนี้ขอกราบสบายดีเจ้าค่ะ เข้าป่าเข้าดงอีกแล้วพี่น้องมาหาแมงแคงเจ้าค่ะ
หญิง นี่ นางว่าเขาเอานั่นได นี่
นะภาพเอาแมงแคง
นี่เลี้ยว หญิงหญิง นางว่าเขาคือเอาแมงแคงมาแม่นี่เขาคือเอาอันนี้
เอาอย่าง
นี่
เอาขี้ซี่
นี่
เอาอีหยัง
นี่ ที่เธอไปโคมนั่น
โอ้เอาโต
นี่เฉพาะไม้นี่เฉพาะไม้อันนี้
เอาห้างโต
เขาก็เก่งแค่เอาไม้ขึ้นไปอลังเอาได้เนาะ
อันนี้มาเอาอยู่หม่องไม้เด้พี่น้องนะ บ่แม่นหม่องเก่าเด้หม่องให้หน้าเด้ อันนี้ก็อยู่ขอกป้าพี่แหละขอกป้าอยู่ นอกบ้านพี่แหละเจ้าค่ะ นางบอกว่า มันยังกบเลยนางเห็น
จ้า
<laughs> นางเห็นแมงแคงอยู่ในต้นจิก คือสิขึ้นบ่ได้เดี๋ยวพี่น้องต้นมันสูงสูง
ขึ้นได้แต่ว่าย่าน
นางเอาแน่แย่มาแย่เจ้าค่ะ มีสมองนะคะ
โอ้ยมันไต่ยั่วยั่วอยู่นางเอ้ย แม่มันไต่ยุบยุบอยู่นะ
เอามันพอขั่วเฮ้ยเมื่อขั่ว
โอ้ยไต่ในน้ำมันยุบยุบอยู่นะ
เฮ้ย ขั่วแล้วก็ตำมะคุ่ง
ยุบยุบอยู่ดีเด้นะมันไต่ยุบยุบอยู่ในน้ำมันนั่น
นี่ จักแม่นเนาะคือบ่ขึ้นเบิ่งเฮ้ย
โอ้ยนางเบิ่งดูนี่นางเบิ่งพ่อกินเลยผู้ที่ไต่ยั่วยั่วอยู่นะ
ปี
นางสลาดสำไรเธอว่านางสลาด
๊บ หลายเด้อพี่น้อง
ไร
นางเข้าใจเฮ็ดนะคะ
จ้า
เฮ้ยเบาเอาก้อนบ่เฮ้ย
เอาก้อนจะเอาไม้สามารถใส่ไปเบิร์ด
เนาะ
ใครก็ไปเก็บอาทิตย์ละโตตัว
ฉันเอาทุกอย่างก่อนนะคะ
เออได้ ใส่ไปใส่แล้ว มันแม่นบัวยิงอันนี้นะ แม่นอยู่ในนอนนะเฮ้ยลาได้นี่มีแต่ลูกมันเอาอยู่
แม่น เอาเบิดโลดนะลูกเต้าดาวด่างเอาเบิดโลด
เนาะ
เทออกมาซะนี่โลด
ออกเที่ยวเบิร์ดนี่ทั้งใบมันนี่
ฉันสิเป็นคนเลือก
เหี่ยวมันหอมหอมเนาะ
นั่นเด้
ใครก็ไปเก็บทีละตัวตัวเนาะ อู้ยิงพี่
หยุดอย่าไปนะ อย่าไป มันบ่มีปีกมันบ่ไปดอก
อุ้ยมันไต่เด้อ เองว่าข้าวแมงแข้งเวลาสึกข้าวเอานี่เนาะ เขาคือไปล่างเอานี่ซ้อเนาะ
เขาห้องโต นี่ค่ะ แมงแคง
เบิ่งช่วยกันยิง
ที่ราคาค่อนข้างจะแพงหน่อยนะคะ
ยิงดูช่วยกันดูช่วยกันนะเดี๋ยวไม้จะหล่นใส่แก้วฮะนะ
หายากแค่ไหนนางก็ดันด้นมานะคะ
พอ
อย่าค่ะ
แม่อันนี้นะ หายากยากบ่
อย่า
นี่ย่านเดียว
ผ้ากระห้องเทิมทึม
อันนี้แล้วเองที่อยู่ใกล้บ่ได้นะนางเอ้ยยิง
นี่ก็พ้นตกลินนะ <laughs> อหย่าง
อันนี้แล้วก็เคยย่านตายนะย่านตายเป็นแล้วที่อยู่เพื่อกันไม่ได้นะ รู้คึมคึมมาเคอนี่
เฮ้ยเฮาบ่ได้แช่น้ำมันแถเอากระตุก
ใส่กับตังไว้ตรงใส่ เอาพังเรือที่เอาเนี่ยแล้วก็ตอบเนาะ อุ้ยมันบินไปแล้วตัวมีปีกเลย
มันก็บินแต่ว่ามันก็ย่านตาย
สิตายสิยังก็สิตายสิเตยยังบ่ล่องเข้ามาเบิ่งเนาะการสิเฮ็ดให้ตายสิเอา มันมีอย่างขึ้นไปลีลงมา
มันมีจากต้นเฮ้ยนะเฮ้ย
ฮะ
มันก็มีหลายต้นอยู่ด้วยนี่นะ
เฮาเห็นอยู่ต้นภูแลปุ๊บ
เดี๋ยวค่อยย่างไป แย่เบิ่งต้นอีกก่อน ก็ได้ใบมันก็เริ่มแก่แล้วเนาะ
โอ้ยใบมันแก่แต่ดุนเนี่ยอันนี้มันตรงหม่องเขาลาดเอาแต่ก่อนนะแต่ก่อนหม่องก็ซื้อขีดละ7-80 บาทนะเขามาลาดเอาแต่ได้นี่แล้ว
เออ อ่ะ
มันบ่ได้ลงอะไรเนาะนี่
มันหยาบ
นี่
ร่อนเนาะมีแต่ขา
อุ้ยลงแล้วพูนะ
ผู้มันบอกเขาสวิงมันก็ตก
อุ้ยมันไปเลย ไปยิงยิง แม่เพิ่นย่างยิงแม่เพิ่นย่างนั่น นี่เพิ่นก่อห้างใหม่ยิงเพิ่น
นี่ตัวแก่มันอยู่ในใบมันพี่น้องนี่ แต่มันจะบินนะคะ
โอ้
ตัวแก่มันค่ะ
นี่ตัวสีขาวนี่คือบ่ลงซะนี่
เฮ้ย เฮาอยู่ใกล้ต้นไม้แล้วนี่
เป็นไง
สัญญาณก็ยังไม่ได้ปิดนะอีนี่
อันนี้นี่ ดูเอาเฮ็ด เป็นย่างอยู่นี่บอนเนาะยี
สิปิดโหมดเครื่องบินก่อน คันฉันปิดโหมดเครื่องบินมันสิเป็นอีหยังอีนี่
นี่คือถ่ายได้
กระเทยก็ย่านต่อย
กระเทยกับคนเนาะ กระเทยก็คนนะจ๊ะ
ปิดโหมดเครื่องบินมันสิเป็นอีหยัง
แม่ปิดโหมดเครื่องบินแล้วคือตัวคือถ่ายได้จ้ะ
มันถ่ายได้มัน สัญญาณบ่ดูด
เดี๋ยวถ่ายได้เดี๋ยวเฮ็ดได้เฮ็ดไม่ได้เอา
ก็ถ่ายได้เฮ้ย
เดี๋ยวเฮ็ดไม่ได้บัดนี้
เสร็จอะไร
เดี๋ยวคือว่านั่นจะโทรศัพท์บ่ได้ปิดก็ย่านแต่ว่า
โอ้ย สิถ่าตะปิดบ่
โอ้ยเนาะ ลมหายใจมันยังมีเนาะ
<laughs> ไปเอาลงมาก่อน
บ่มันคือใบอ่อนคือมีเท่านั้นเนาะ ไม่ขายพอปนละบ่
ฝนก็ตกเจ้าค่ะ
ว่ามีในตำเนาะ
ต้นนี่คือใบแก่มันจะบ่มีบอกเฮ้ย
แล้วสั้นนะเบิ่งเนาะ
อันนี้หม่องผีหลอกเพิ่นพี่น้องเดนนี่แหละค่ะนี่ หม่องต้นพอกนี่นะคะตัวเป็นพุ่มนี่นะคะ เพิ่นเป็นเธอกระลาคลาคลาโป๊ะบ่
ฮึม
ตกลงเสียคึมรถ
คนจะลูดไหมลงมาแล้ว
เออ นางกับบริญาตนางกระเสือกกันเยื่องไผ่เข้าไปเบิ่งมันบ่
นางก็ยับเข้าไปเบิ่งในใต้มันนางก็ว่าอีหยัง
ก็บ่เห็นหยัง
ไม่เจออะไรเลย
ไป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 กกพู กกทางหน้า
มันแค่นั้นมันน้อยซะนี่แรกจนมันออสาบมันหล่อสาบแล้ว
หลอดมาให้เยื่องกบแท้เดินนี่นะ
เออ ผูกเข้าไปครับผูก
ลงผู้
ตามห้วยน้อยจนมันไป
ข้ามไปพังผู้อีก
หน้าเหือนะฮะ
ปี๊บ
หน้าเหือนะฮะ
นะเฮือนี่เขาบ่ดำเนาะเนาะปีนี้เขาบ่เฮ็ด
เมื่อคืนนี้นะยิง นกอีหยังขี่ชบยาวๆนั่นแหละเยื่องไปคือตานกมันคือตากบมันแล้วก็ยกแวบไปแวบมาย่างไปใกล้ๆแล้วก็ทุนก็ได้ในข้อนั้นก็บ่ยิงเสียกระตองคุบเอาให้สิจับทั้งเป็นนะนะ แล้วไปเงือดแต่มันบินเวิร์มไปเสียแล้วโอ้โหเสียดายจนตาย
เดี๋ยวเที่ยงเขาเจ้าอยู่ในใกล้ๆ
มาถึงคอเธอ นี่เธอเบิ่งเอาตอนเขามาช่วงนั้นเขาห้าเดือนรถนะ
เขาห้านเอาเลยเหรอนี่ค่ะ
เออ
ปี๊บแมงแคงหน่อยเขาห้านเอาจนว่า
เธอดูที่มันจะนี่
ง่ายจนว่าเกลี้ยงเบิด
เต็มกระติกกระต่อยนี่มีแม่มันจะบินไปแนมแนมนี่ อุ้ยลอยลงเออนะเอาแล้ว อุ้ย
ดีนะเฮ้ยนี่นะในงานอันใบน้อยๆมันน่ะนะ โอ้ยพุ่น แม่มันไปเบิดแล้ว
แม่มันไปหมดแล้ว
ขึ้นบ่ได้ก็ต้องแย่คือแม่งขี้ไห้แหละค่ะ
มันมีปีกเนาะ
ตอนใบอ่อนมันคือสิหลายเนาะจนว่าเขาห้านเนาะ โอ้ จื้อไว้เด้อบาทนี่นะ
คุลงบนเลยเฮ้ยคุลงบนเลย
จนว่าใบบ่มีเกียนแอกแซกอยู่ค่ะ
เออยังมีลายอยู่ได้แม่มันกันนี่ นั่นเนาะ
ได้หลายอยู่
มา
เฮาน่ะเสกระตุกหรือกระถางมาน่ะ มันใต้ใช้ทุกอย่างมันก็ใต้
คือกระกำไว้ให้มันหุ่มมันโหลดนั่นมันเมื่อจังนั้นเอาน้ำใส่ แค่ทีนะเนาะ เอาน้ำใส่กับคู่น้อยนะมันจะสบายเนาะ
เฮาปดงูกูแมงแคง
มายิงเอามา
มาลุ่มมารวยเด้
ได้ขี้ดินเอาเบิดแล้วได้ขี้ดินเอาเบิดแล้ว
นั่นๆๆนี่
ถ้าเสียดายแม่มันบินได้เนาะ พึ่งไปพึ่งไปเนาะ
ตัวนี้หน่อยแน่ก็เอาบ่โดดนี่
มันมีปีกเนาะไปแต่ว่า โอ้โหใครก็จะยังได้ไป เห็นแต่เรื่อง จะหาล้านไว้เนาะยิงเนาะมันโป่งเนาะ
ใบมันก็ทันได้ป่ง
ตกกันนะ ตกลงกี่ดินมาได้ยิง เห็นมันบอกโอ้ยแม่มันบินมามันไปอีกแล้ว
ให้มันรอดเนี่ยจากโต
มาแต่ต่อยบ่เป็นตรงเก็บยิงหันพระบง มันเขาลอยลงมาแบบกราบในข้อ
ปี๊บต้นต่อไปนะก็จนบ่มีง่าเฮ้ย เขาพันลงอันนี้หรอ เบิ่งในง่ามันนะพี่น้องเขาพันลง
เขาห้ามเอานี่
เขาห่านลงมาจนว่าบ่เหลือ
เขาห้ามเอาแม่แข้งนี่ว่างหันนั่น ลายอันนี้ดีแม่เนาะ ลายเขาบ้านคือมันหัวมีบ่ สอนเนาะคนอยู่ในต้นกัน
ต้นใดมันมีเขาก็ห่านเลยจ้า
ต้นใดบ่มีก็บริหารมัน แต่ว่าต้นนี้นะมันก็นะ มันก็คือบ่เห็นโป่งจ้ะ ใบมันอยู่แล้ว
พี่เฮ้ยมาเบิ่งต้นนี่เฮ้ย
ยังไหลเนาะ
จนบ่มีง่าจักสิไปกันแง่มองใดคะ
มันบริกาบ
มันโพดมันโพ เกียนแอกแช่ค่ะพันลง เฮ้ยคูลงโคบแล้ว
บ่มีใบก็มีแต่แมงแข้ง
นั่นดิล่ะขออีกยังอยู่เลยนะ
ดีนี่เก่งที่บ่เห็นจ้ะ
ยังอยู่ขออีกหมองเก้านั่น เออ น่ะกิ่งเทิงกิ่งเทิง <laughs>
ขูดเทิงเนาะ โอ้มันออกแต่มันน้ำออกนอก ใช่แบบนี้
ทางแล้วนะตามงามัน
มันแม่นอยู่บ่แม่แข้งลงมา
มันอยู่แถวนั้นแหละ
นึกว่าผีไม้จะไป
<laughs>
อุ้ยแม่แข้งมีแต่แม่มันเฮ้ย ดีเว่าเด้อว่ามีบ่มีเด้อ แม่นเด้อ อุ้ยยิงบ่มียอดใหม่ก็มีแต่เพียงแค่นด้วยอย่าเว้าด้วยก็อ้ายมันยิกไปแล้วสองตัว
บักก็บักโพดบักโพบักจนว่าบ่มีฮอดง่าจักง่า
เนาะ
สิไว้ให้หมู่กินน้ำก็บ่นะเฮ้ย บ่ได้พี่นะง่ามันเกี่ยนแกกองจนคืนอยู่พี่
ได้แม่มันไปเบิดแล้ว
ไปต้นไม้ต้นไม้ นี่พี่น้องนี่กับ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 อยู่นะเป็นพวกเป็นจุ่มจุ่มจุ่มอยู่ อันเนี้ยนี่เด้ มันไต่ขึ้นเบิดแล้วนี่ ร่อน
จำมันเอา บ่ได้เอาน้ำใส่ถุงอะเนาะ
โอ้ยมันสิไปบ่ได้นี่นะ
เอากระปอกอยู่
โอ้ยคอคอคอแล้ว
เอาแมงแคงก็สลัดมาอีกหนึ่งเนาะ อุ้ยทำไมไม่ลงโป๊ะโป๊ะเนี่ย คือบอกว่ามันเป็นหลานมัน
โอ้ยมันลงอยู่บ่เธอเบิ่งเด้มันนะมันปีนขึ้นไปทางนั้นแล้วมันบ่ได้ลงค่ะพาดแห้ง
ลงทางใบมันนี่นะ
ๆโอ้ย แย่ทั้งใบนะมันลง ให้มันขาดลงกระสวิงนะเออ
มีตะปูดเนาะ ลงแล้ว โอ้ย ใช่ไหมจ๊ะ ไหน เออลงมาเออ
ลงซะลงยาก บ่ดับมื้อนี้สิดับมื้อใดคะ
เหลือตัวเดียวลงมาหอดในใบ
สั่นลงหันสั่นลงหันก่อน สิเบิ่งหาไปขี้ดินก่อน
เป็นลายอยู่ด้วยล่ะ
นี่นี่นี่
ก้นมัน ใส่ ลงไปแล้วในกาบอุ้ยยังอยู่เต็มอยู่ในใบไม้อยู่เฮ้ยนี่
นั่นแหละนะเออนั่นแหละนั่นนั่นนั่น เขารวยไปเขารวยมาอยู่ดิ
ใช่ไม่
ไม่เทะมันมีงานบ่ต้องบิดอันเนาะโอ้ย
โอ้ยบ่เข้าซ้ำ
นี่ค่ะ
บ่ได้เบิดเบิดงานอยู่ได้นี่นะ
โอ้ยสร้างอันใส่ทุกอย่างมาให้เดี๋ยวมันไต่ขึ้น
โอ้ยจะมันนานลงเด้ กูอยากให้มันต่ำๆเด้กูยื้อหักเศร้าอ่ะเศร้าบ่
นี่มันยึดนี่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  นี่นี่
ยังจะไปเมื่อกี้นี่กระปูแต่ที่เตือนอยู่ว่าไอ้เนี่ย ขึ้นไปให้จะเป็นตกแวบแล้วมาทานมันลมนี่ ตกนี่บ่ มันน้อยเกินเนาะ มีบอลตรงนั้น เต็มอยู่นี่นะบอล มันจะลงง่ายแต่ลงง่ายอยู่ได้
นี่เฮ้ยนั่นน่ะไปนั่นนั่นนั่นปั๊มปั๊มอยู่นะกำปั๊มอยู่นะ
ตัวบ่ลงกับลง โอ้
โอ้
ใส่ไม่ใส่
ย
ไปยิง
เนี่ย
ใส่
นี่
ไปตัวไหน
นี่ใบนี่นะโอ้ยนี่
เออตาโตเนาะ
ตามึงนะ
มัน ลงแล้ว
โอ้ยเหยียบ เหยียบ ห้างมดแดง
ใช่แล้วก็ข้างมดแดง
เหยียบ คุยมดคัน
ยันเป็นซุ่มเด้ ยันขั้นมือแรกเด้ ทำมาอ่อนน้อยลงไปว่าคบกูแซว ปอบสู กูไม่ได้เบิ่งทั้งลุ่มกูมาเป็นแกน ลงแล้ว กูย่านเดี๋ยวมือแรงกูขั้นเบิดคืนรัวกันนี่นะ
บ่คันดอกนางเธอหนาอยู่
ยังไม่ลงที่ดินแล้ว ไม่ลงที่ดินแล้ว เดี๋ยวจะไปโยลมคุยบนขันลายเดี๋ยวนะ ครบเลยเป็นเซลมันจะยังว่าดิ้นฮะ
ปี๊บเสียงทึมๆมาอยู่ค่ะ
พี่เล่นเน็ตนั้น
ปิดแล้วปิดแล้วปิดแล้ว
ปิดเน็ตคือทายได้สะ
ปิดหมดเครื่องบินมันถ่ายได้อยู่ ย่านเนี่ยบ่ย่านแล้วผ้าละผ้ากระเทยนั่นบ่ตายดอก
พอตายแล้วมันยังพอทันได้เคย มันเคยมันจะเอาขึ้นได้บ่
เอาฮุบเทปวดลงสนีนี่เฮ้ย สุอยากออกเลยเถอะ ให้กินแน่เถอะ เฮ้ย
แม่น สุอยากออกเลยเถอะ บ่อยากเปลี่ยนหม่องอยู่เลยบ่ จื้อไว้เด้อบัดนี้นะเอาคุมันจะเอาลงง่ายเอาน้ำใส่
ร่อนนั่นแหละบอกเอาถุงเอาถุง
อยู่คิดว่ามันบ่สิมันบ่ได้ปานนี้คิดว่ามาเก็บมาทีละตัวคือตอนนั้น แล้วมันก็ได้หลายตัวเติบอยู่เด้ โอ้กำลังปลูกนี่จื้อไว้อาทิตย์หนึ่งนี่อาทิตย์หนึ่ง นอมันนี่กำลังออก เนาะ เห็นปะ
เก็บ ฉันมือเดียวนี่
ไป
โอ้ย
โอ้ยมันหล่นแล้ว ใช่หล่นไปแล้ว โอ้ยน้อยก็ได้ปติดแขวดอกเนาะ ว้ายเอาเข่าก็ยังลบออกมา ว้ายมันออกอยู่ทุกบ่เลยฮะเอ๋ย จับยากก็ได้ โอ้โห
คงมันลายขาพี่น้อง
จักไผว่าเนาะเอาอันนี้มาใส่เนาะ
จื้อไว้เด้อบาดนี่นะอย่าเอาอันทุ่งยางมาเด็ดขาด
นี่นะ เป็นคุณค่า
กี่ซี่ก็เก็บเอา
บ่ได้มีธงใส่เนาะ
อันนี้ก็ง่าก็บ่ได้มีจนฮอดปลายกึก
คือไปตามหาเจ้างาหลอนนี้เนาะ
ทางไปโลดเฮ้ย ทางไปมันก็สิมีหยังของบ่ได้มีใบไม้
ทางจับลำมันอยู่ โอ้ยมันเหลื่อมตากันนี้แอนเห็นอยู่เนาะ
มันก็ได้อยู่
เนาะ เลี้ยงไปแป๊บเดียวนึงเขาว่าขี้ไหม้เด้อพวกครูนะ ครึ่งออกไป
เนี่ยน้ำถุงนี่นะ
มันถุงน้อยมันลบออกมาเบิดเลยบ่จัก
โอ้ได้หลายเติบเลยได้
ไม่ได้ขี้ไหม้
ขี้ไหม้นำค่ะ นี่ค่ะ
เออเฮาว่ามันขี้ไหม้เนาะพวกครูเอามัน
เนี่ยกำปั้มอยู่ในยอดอ่อนๆมันนี่เจ้าค่ะ อันนี้นี่นี่นี่ ลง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 
อันนี้มันเบอร์ไม้มันก็ล่นไหลอยู่
มันอยู่ตามยอดอ่อนๆมันนะ
มันกำลังจะปุ้งเนาะนี่แม่มันนี่เขา
เออ
เนี่ยนะ มันได้จะเอ้ยได้จักสองแม่ นั่นมึงได้ไล่ตู่อยู่ได้ชิปซ้ำนี่ก็ดิ สิติดแขวย้อนอยู่บ่ ได้ตั้งสองแม่เออหุ่นไปครับ
มาเบิ่งอันหมู่นางบอกค่ะ
ถ้าก็บอก
ต้นนี่แหละเจ้าค่ะ ที่หมู่นางทักทายนะคะ มาลืมคืมค่ำเมื่อคืนนี่ค่ะ
ฉันก็บอกมันแล้วไงว่า หลอกผิดคนละจ้า ฉันไม่กลัวจ้า
ผีหลอกผี
นั่น ยิ่งเบอร์ออนนะเนาะ
ปะไปเบิ่งต้นอ่อนปะ
ไปเบิ่ง
แต่ว่าได้พ่อขัวเลยเฮ้ย
มันได้เลย พ่อคนหลุด
อีกอย่างก็เริ่มค่ำแล้วนะคะ
จ้ะ ที่แบบกินต่ำกินคนนั่นให้ปนเมื่อต่ำเลย มาเก็บเอาหมักพริกอีก
บ่มันค่ำแล้ว
เอา สิเอาในไส้กินจ้ะ
เมื่อโลดบ่
เธอสิเอาในไส้ปนใส่ ฮะ
มีอยู่
พี่มากมือเราก็บ่เอา มาเลาะกลางเว้นนะมันสิได้ลายอยู่เนาะ ไปทางดอนอีกจำนะ
อันนี้มันก็มืดกับพ้นตกแงะๆอยู่พี่น้องเอ้ย
แต่ว่ากันแท้ก็ไม่ว่าใช่ได้คำปันใดเนาะ
มันมืดพ้น
นั่น ต้นนั้นให้งามมาอยู่นะ เราหลุดอยู่
มันมีก็มีแต่ต้นมีต้นบ่มี ต้นมันมีมันก็มี อันยังแวะไปหันอีกอยู่ มาฝนก็สิตกมาในมืดผ้ามืดโพดมาอีกแล้วเจ้าค่ะ ฝนจะตกอย่าไปเชื่อดวงดาวรักเจ้าสาวอย่าไปไว้วางใจ ผู้หญิงเชื่อได้เมื่อไหร ที่เชื่อได้ก็คือแม่ของเรา
เชื่อได้ แต่ก่อนสายตาวิงวอน
น่ารักไม่เบา
ไปหาแมงแคนอยู่ทุ่ง
อยู่โคก
เฮ้ยยิงนี่
เฮ้ยอีแม่มันตัวน่ะ
มันแสบเด้ แสบมือเด้
ปวดเลยแหละเฮ้ยเอ้ย
นี่ตัวนี้เป็นตำหมันได้นี่ เอาตัวนี้ก่อนสองตัวนี้ สามโตสี่โตก็มีติดแห้วแห้วกันเนาะ
ตัวน้อยแล้วก็ติดแขวด้วย
เด้ มันได้ไปเซ็งก็มาเขาคือมาซื้อกินมันแซ่บบ่ เบิ่งเอกสิมาเบิ่งต้นก่อนเด้อ
เออสิบ่ได้เมื่อดอกค่ะสิไปต้นนั่นแหละก็ต้นนี้อยู่นั่นแหละ
ดูต้นนี้ก่อนค่อยกลับค่ะ มันนี่เต็มสดินอายะ
สิได้เมื่อบ่ได้เมื่อฝนตก
เห็ดปลอมไหมเนี่ยเห็ดปลอมไหม
โอ้ยฉันว่าบ่แม่นเด้อเฮ้ย
เนาะ ตีนมันคือแบบนี้เนาะ มันคือเป็นลายนี่มันบ่แม่นดอกเนาะ
เฮ็ดละงากเด้อเฮ้ยฉันว่า
ขิว
เอาไป
ไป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 ลูกสาวล่ะพ่อแม่บอกว่าจะไปขับไปมืด ยังไม่ได้ค่าดอกเมื่อมันคำ
สิเมื่อแล้วเจ้าค่ะ ปีนี้เพิ่นบ่มีบ่
ปีนี้ได้แต่ทางผู้ มันคือยาเขาไปบ้านคือบ้านอันดงแล้วเจ้าก็ได้พอได้กินอยู่แต่ว่ามันมีร่างคือแต่ก็แต่ก็น้ำมันนะเถอะพ่อ
ฝนก็ตกแล้วพี่น้องเจ้าค่ะมาทางนี้ก็สิเวลาพาจากกันนะเจ้าค่ะขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณนะเบิดสุขุสุคนเจ้าค่ะไปแล้วโดยสบายดี
ทางโทษทางโทษ บ่
ไปยังอีกนะพูดโอ้ย เมีย
ยิงมันพอเต็มอยู่บ่ในนี่นะ